สวัสดีครับพบกับพี่ชัยแฮกนะครับในรายการ MayaIdol นะครับและวันนี้นะครับไอดอลของเราจะเป็นใครนั้นลองติดตามกันให้จนจบรายการนะครับแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆวันนี้นะครับรายการของเรามีแขกรับเชิญซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนการแสดงร้องเต้นนะครับ Little Bee Club และก็เจ้าของค่ายเพลงอ่องหล่องมิวสิกนะครับสวัสดีครับแขกรับเชิญทั้งหลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้แนะนำตัวนิดนึงเลยครับเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ พี่บรรจงนะคะ เป็นผู้บริหารของ The Little Bee Club ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่อังคารนะครับผู้บริหารค่ายเพลงอ่องหล่องมิวสิคครับผม
สวัสดีครับบีสิทธิกรครับผมศิลปินค่ายเพลงอองลองมิวสิกครับ
ครับผม
สวัสดีครับแสตมป์พรวศินนะครับศิลปินค่ายเพลงอองหลองมิวสิกครับ
ครับผมนี่คือศิลปินค่ายอ่องหล่องมิวสิกนะครับและส่วนหนึ่งก็เป็นผลผลิตมาจาก
ค่ะ
Little Big ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่จะพูดถึงอ่องหลองมันต้องจุดกำเนิดก่อน
ค่ะ
เกิดขึ้นมาได้ยังไงและศิลปินสองคนนี้มาได้ยังไง
เกิดขึ้นจาก The Little Bee Club นี่แหละค่ะ
ครับ
ที่เรามองเห็นศักยภาพของคนที่มาเรียน
อืม
ซึ่งมาเรียนแล้วก็มีความฝัน
ครับ
ซึ่งทำให้เรามองจุดนี้เป็นจุดสำคัญของคนที่มาเรียนที่นี่และเป็นปลายทางปลายฝันของศิลปิน
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยค่ะ การที่มาเรียนร้องที่นี่เราจะปลุกปั้นในเด็กศิลปินขึ้นมา ถ้าเขามีศักยภาพเราก็จะเป็นสะพานทอดให้เขาไปถึงจุดฝั่งฝันของเขา
อืม
ในระหว่างปลายทางก็ต้องเป็นเขาแล้วค่ะพี่ชัยแฮกที่จะต้อง
ครับผมใช่
เดินทางต่อเราจะเป็นต้นทางให้อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ
ครับ ครับ
The Little Bee Club ที่เราเปิดสอนร้องเต้นการแสดงและก็ดนตรีอะค่ะ
ครับ ครับผม
เราจะมีปลายทางให้ทุกสายงานสายที่มาเรียนที่นี่ค่ะ
ครับผม
นี่คือเป็นจุดแข็งของเราที่นี่ก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม นะครับซึ่งถือว่าสองคนนี้ก็คือผลผลิตที่เจริญงอกงามจาก Little Big ครับทีเนี้ยไปอยู่อ่องหลองมิวสิก
ใช่ค่ะ
แนะนำนิดนึงครับคุณอังคารเป็นยังไงบ้างครับอ่องหลองมิวสิกศิลปิน
ครับผมใช่ ศิลปินของเราน่ารักมากครับ
ครับ
น้องมีความตั้งใจ
ครับ
ทั้งฝึกซ้อมการเต้นโดยครูนัทที่สอนแบบเข้มข้นมาก
ครับ
แล้วก็น้องมีความตั้งใจในการ สายร้องของเขามีความมั่นใจมากครับผม
ครับผม ครับเห็นว่าก็
ครับ
ปล่อยมิวสิกวิดีโอปล่อยเพลงไปแล้วแล้วก็ได้รับการตอบ
ใช่
ครับ
รับที่ดีมากๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วล่าสุดก็มีการโหวตที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆอีกหลายๆเวที
ใช
ใช่ครับ
เลย่ทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่ะศิลปินของเราเสื้อแดงก่อนเลยน้องสแตมเป็นไงบ้าง
สำหรับผมก็ผมขอบคุณพี่จงกับพี่อังคารเสมอเลยครับที่ให้โอกาสผมตอนแรกอย่างที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ที่มาในรายการครับคือเรามีโปรเจกต์เล็กๆตรงที่ว่าอยากเอาน้องสแตมมาเต้นมาร้องละกันเพราะว่าก็เห็นว่าแบบดูมีความฝันว่าแบบเห็นไป cast งานแบบว่าเอ้ยมันก็เต้นได้ร้องได้อะไรเงี้ยสุดท้ายพอเราเริ่มซ้อมไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนพี่จงกับพี่อังคารเขาเห็นบางอย่างของเราอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบอ่ะเดี๋ยวพี่ทำ MV ให้อะไรแบบเนี้ยผมก็แบบ
อ่า
หูพี่จง <laughs> แบบสุดยอดมากเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยเขาเรียกอะไรแลกกับสิ่งที่เขาให้โอกาสโดยการที่เราลงแรงลงใจให้เขาเห็นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าพอ MV ออกไปอ่ะเขาก็เห็นว่าผมตั้งใจจริงๆแล้วก็คิดว่าเขาก็น่าจะภูมิใจแล้วผมก็ภูมิใจในผลงานมากๆเลยครับผม
ครับผมอ่ะน้องบีครับ
ก็เหมือนที่สแตมบอกเลยก็รู้สึกขอบคุณพี่จงและพี่อังคารมากครับแล้วก็สแตมด้วยเพราะว่าพวกเราก็ เจอกันจากเพื่อนที่ cast ซีรีส์ด้วยกันมาใช่แล้วก็มาอยู่โปรเจกต์นี้ด้วยกันทำให้พวกเราแบบตั้งใจกันมากเพราะว่าพวกเราก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมามากหลายๆอย่างด้วยใช่ครับ
อื ม ครับผม ครับผมทีนี้มีในแนวของเพลงชื่อเพลงว่าอะไรแล้วเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
ชื่อเพลงของเราสองคนคือ Just the Air นะครับผมเป็นเพลงคือความหมายของไทยความหมายภาษาไทยคือแปลว่าแค่อากาศครับ
อ่า อืม
แนวเพลงจะเป็นเหมือนว่าเราแอบรักใครสักคนหนึ่งเราทำทุกอย่างเพื่อเขาแต่เขาก็มองไม่เห็นเราสักทีหนึ่งเหมือนเราไปแค่อากาศเราทำทุกอย่างเลยใช่
อืม อืม ครับ ความหมายดีเนาะพี่ก็ไม่อยากเป็นแค่อากาศ <laughs> พี่อยากเป็นธาตุอย่างใดอย่างหนึ่ง <laughs> อ่ะพูดถึงมิวสิกวิดีโอถ่ายทำไปแล้วสแตมเป็นไงบ้างมิวสิกไหนมีอะไรจะอวดอยากให้ทุกคนไปติดตามชมมันมีดียังไงในมิวสิกวิดีโออันนี้
ครับหลักๆเลยครับมิวสิกวิดีโอนะครับผม
มีผมสองคน
นะครับ
<laughs> มีผมสองคนหลัก
มีผมสองคน <laughs> ใช่ครับก็นอกเหนือจาก The Little Bee Club ใช่ไหมครับนอกเหนือจากออกหลอกมิวสิกก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งนะครับคือบ้านรักโปรดักชันจ้านะครับของพี่จงกับพี่อังคารเหมือนกันอันนี้ก็เป็นการขาย
ๆอ่า อ่า อืมอืม
production ของพี่เหมือนกันใช่ไหมครับของพี่จงพี่อังคาร
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็เห็นได้เลยว่าก่อนหน้านี้เขาก็มี MV อีก MV หนึ่งของน้องโอ๊ตกินโดน
ใช่ค่ะ
อ่า
ปานไดครับอันนั้นก็ไปถ่ายที่ต่างจังหวัดก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของแนว T-pop ผมรู้สึกว่าทุกผลงานที่เขาทำที่พี่จงกับพี่อังคารทำอ่ะมันอัปเกรดอัปเดตขึ้นแบบมากๆเลยก็อยากให้ติดตามจริงๆครับเพราะว่ามันเป็น production ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยครับผมอยากให้ดูจริงๆครับผมใช่
ใช่ ครับผม ก็น่าดูนะครับในมิวสิกวิดีโอพี่ใจก็ไปดูมาแล้วนะครับใครหลายๆคนถ้ายังไม่ได้ดูนะครับไปนี่เลย เข้า YouTube เขียนว่าอ่องหล่องมิวสิกหรือไปดูในเพจในอะไรก็ได้ซึ่งเป็นเพลงที่น่ารักมากนะครับเป็นความรักของ น้องผู้ชายสองคนกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่ผู้หญิงมองเป็นแค่อากาศธาตุมองไม่เห็นอะบางทีความหมายมันดีพี่อังคาร ยากมากไหมกับโปรเจกต์อันเนี้ย ที่ปั้นศิลปินแล้วในเรื่องของการหาเพลงทำเพลงแล้วอนาคตต่อไปจะมีศิลปินเบอร์ใหม่ๆอีกไหมครับพี่
อนาคตจะมีศิลปินไหมมีแน่ๆครับผมแต่จะเป็น
ครับ
สไตล์ไหนเวอร์ชันไหนก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
อืม
ส่วนเพลงนี้ก็ มันก็ยากพอสมควรอยู่ครับ
ยากนะ
มันมีจุดที่มันสำคัญอยู่
ใช่เพราะทำเพลงนี้จะยากมากนะ
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้เห็นในอ่องหล่องมิวสิกเนี่ยนะครับมีความหลากหลายถ้าที่พี่ชัยสังเกต ก่อนหน้านั้นที่เราเคยสัมผัสก็คือน้องโอ๊ต
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกแนวหนึ่งเลยพอมาบีกับสแตมก็อีกแนวหนึ่งเลย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ย แนวต่อไปแนวอะไรดี หรือเป็นนักร้องหญิงจะมีบ้างไหม
อาจจะเป็น คร่าวๆให้ไกด์ประมาณ
หมอลำ
หมอลำประมาณนั้น
อ๋อ
ใช่ครับ
คือว่าง่ายๆอ่องหล่องมิวสิกมีความเป็นวาไรตี้มาก
ใช่ค่ะ
ในค่ายคือแบบ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ไปงานไหนเนี่ยคุณใครชอบใครใครชอบแบบไหนนี่เราสามารถเสิร์ฟได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
พี่จงแล้วน้องๆที่อยากจะมาเรียนเนี่ยและอยากเป็นศิลปินอย่างเงี้ย ต้องสมัครยังไงต้องไปเรียนที่ไหน
ต้องมาสมัครที่ The Little Bee Club นะคะ
อืม
ถ้ายังไม่มีศักยภาพในการที่จะร้องเพลง เราก็สามารถที่จะสอนแล้วก็มีครูประจำที่สอนอยู่แล้วในการร้องหรือว่าการเต้นการแสดงนะคะ ถ้าสนใจก็เข้าไปเรียนที่ไปสมัครเรียนที่ The Little Bee Club ก่อนก็ได้ให้ทางคุณครูประเมินในศักยภาพของตัวเองก่อน
อื ม
และแต่แน่นอนยังไงปลายทางทุกการมาเรียนที่ The Little Bee Club ของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็มีปลายทางตามความฝันของคนที่มาสมัครเรียนที่ The Little Bee Club อย่างค่ายเพลงเราก็จะมีอ่องหล่องมิวสิกอย่างคุณ
อืม
ผู้บริหารของคุณเป็นคุณอังคารที่บริหารอยู่ก็จะรองรับในเรื่องของการเป็น มีซิงเกิลเพลงของตัวเองอะค่ะ
อ่า
ก็ตรงนี้ก็เราก็อยากให้มาลองสมัครเรียนที่ The Little Bee Club นะคะ จะเป็นเด็กตั้งแต่เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เด็กโตอย่างนี้เราก็มีรองรับค่ะ และปลายทางเรา
ครับ
ถึงฝันแน่นอนค่ะ
ครับผมทีนี้ถามคุณอังคารนิดนึงสมมติมีใครสักคนหนึ่งอยากทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยทำเองแล้วก็ไปคุยที่อ่องหลองมิวสิกและอ่องหลองมิวสิกช่วยผลิตช่วยทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยครับอันนี้สามารถทำให้ได้เลยครับ
ทำให้ได้เลยเหมือนพี่ชัยบอกว่าเนี่ยฉันอยากทำเพลงสักเพลงหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็ไปคุยกับคุณอังคาร
ใช่ค่ะ
ราคาแพงไหมไม่ต้องบอกตัวเลข
ไม่แพงค่ะเป็นราคากันเองแล้วก็เป็นราคา
ไม่แพงเนาะเผื่อใครสนใจแบบอยากเป็นศิลปินเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะเป็นราคากันเองค่ะ แต่ก็ต้องมีการผ่านการ มาจากครูหรือว่าคนที่ทีม
อืม
ใช่ครับ
บริหารอยู่
อืม
ทีม CEO ข้างหลังอีก
อ่า ครับผม
ประเมินผลงานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรามีก็คือว่าคุณมีเพลงแล้วอยากให้เราทำ MV ให้ production เราก็มี
อ่า อ่า
แล้วก็ถ้าอยากให้เราออกท่าเต้นให้คุณมีเพลงเราออกท่าเต้นให้
อ่า
The Little Bee Club ก็มีรับรองตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปิดท้ายรายการเดี๋ยวเราให้ไปชม MV ของสองหนุ่มกันแต่ตอนนี้อยากให้แสตมป์ฝากช่องทางการติดตามอ้อนแฟนเพลงนิดนึงครับ
ค่ะ
ได้เลยครับ ก็ยังไงก็ฝากเพลง Just the Air แค่อากาศโดย แสตมป์ บีด้วยนะครับ ก็พวกเราตั้งใจกันมากๆเลยเนาะโปรเจกต์นี้จริงๆ เตรียมมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วครับ ก็ประมาณ 7-8 เดือนละก็อยากให้เห็นถึงความพยายามของบริษัทของ The Little Bee Club ของหลอง Music แล้วก็บ้านรักโปรดักชันจ้านะครับ เพราะว่ามันมีการร้องการเต้นการแรปแล้วก็การโชว์ production ต่างๆ performance ต่างๆ ด้วยนะครับ
ครับผมน้องบีฝากเลยแล้ว
ครับก็ขอฝากเป็นช่องทางการติดต่อนะครับ
อ่า
ก็จะเป็น YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook แล้วก็แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยทางของอองลองมิวสิกนะครับผม แล้วก็ The Little Bee Club ด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ MV พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับผมนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณจงคุณอังคารน้องบีน้องแสตมป์มากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงแค่นี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ